สวัสดีค่ะ วันนี้ได้แมงกะพรุนปีกนางฟ้ามานะคะมี แก้มกับ มะระนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ปีกสวยๆเลยค่ะ ปีกสวยๆเลย แมงกะพรุนปีกนางฟ้านะคะ แก้มกับมะระนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อืม กรอบแบบ กรอบอร่อยเลย อืม ตัวต้มจิ้มตามอร่อย ปีกสวยๆใหญ่ๆเลยนะคะ อืม อืม กรอบมาก แก้มมะระ อืม ปีกสวยมากเลย กรอบมาก น้ำจิ้มเผ็ดมากเลย แค่นี้ก่อนนะคะ เผ็ด